สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการสอนเทควันโดของอนุบาล สอง นะคะ เริ่มจากท่า วอร์มอัพ นะคะ อันดับแรกค่ะ กางแขนออกด้านข้างนะคะ และบิดตัวไปทางซ้ายและขวาค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ ท่าที่สองนะคะ เหยียดแขนขึ้นด้านบนให้สุด เหวี่ยงลงด้านล่าง ขึ้นลงทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เอามือตั้งไว้ที่อกและเหวี่ยงออกด้านข้างนะคะ สิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ เหยียดแขนขึ้นด้านบน ก้มลงด้านหน้านะคะ ค้างไว้ สิบ วิเหมือนกันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ มือประสานเหยียดแขนขึ้นด้านบน ยืดให้สุดเลยนะคะ ค้างไว้ทั้งหมด สิบ วิค่ะ ท่าต่อไปนะคะ กางขาออกด้านข้างให้กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ ย่อตัวลง กดไหล่ไปทางด้านซ้ายนะคะ ค้างไว้ สิบ วิค่ะ ต่อไปสลับเป็นข้างขวาค่ะ ค้างไว้ สิบ วิเช่นกันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ บิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ เหยียดขาหลังให้ตึงนะคะ แล้วก็กดสะโพกลงค้างไว้ สิบ วิค่ะ จากนั้นนะคะ ให้สลับเป็นด้านซ้าย งอขาหน้าเหยียดขาหลังตึงค้างไว้อีก สิบ วิเช่นกันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้นั่งลง เหยียดขาออกด้านข้าง พับขาซ้ายเข้าหาตัว เหยียดแขนขึ้นด้านบน ก้มลงด้านหน้านะคะ ค้างไว้ สิบ วิค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยกตัวขึ้น ก้มตัวไปจับข้อเท้าค้างไว้อีก สิบ วิค่ะ ต่อไปนะคะ สลับข้างค่ะ พับขาขวาเข้าหาตัวเอง เหยียดแขนขึ้นด้านบนและก้มลงด้านหน้าค่ะ ค้างไว้อีก สิบ วินะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยกตัวขึ้นก้มจับข้อเท้าค้างไว้อีกสิบวิค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เหยียดขามาด้านหน้าสองข้างชิดกัน เหยียดแขนขึ้นด้านบน ก้มลงจับข้อเท้าด้านหน้าค่ะ แล้วก็ค้างไว้อีกสิบวิค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เอาเข่าขวาขึ้นมา กอดเข่าไว้ที่อกนะคะ กอดไว้แน่นๆเลยค่ะ ค้างไว้สิบวินะคะ สลับเป็นข้างซ้ายนะคะ กอดไว้เช่นกันค่ะ ค้างไว้อีกสิบวินะคะ ท่าต่อไปนะคะ เอามือค้ำไว้ด้านหลังค่ะ นั่งยองๆ กดเข่ามาด้านหน้านะคะ ค้างไว้ค่ะ สิบวิเหมือนกันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ วางมือค้ำไว้ด้านหน้า ฉีกขาให้กว้างๆนะคะ แล้วก็ลงศอกค้างไว้อีกสิบวิเช่นกันค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ นั่งลงค่ะ ฉีกขาให้กว้างที่สุดนะคะ ชูมือขึ้นด้านบน ก้มลงด้านหน้านะคะ ค้างไว้สิบวิเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงคำสั่งพื้นฐานและท่าเตะเทควันโดเบื้องต้นนะคะ ท่าแรกนะคะ ยืนตรงหรือเชเรียนะคะ เริ่มจากการยืนตรง ดึงหมัดทั้งสองข้างไว้ที่อกนะคะ และกระแทกหมัดลงที่ด้านข้างตัวค่ะ เป็นท่ายืนตรงของเทควันโดท่าที่สองนะคะ โค้งคำนับหรือว่าเคียงเงนะคะ เริ่มจากการยืนตัวตรงก่อนนะคะ และพับตัวลงไป เก้าสิบ องศา สายตามองไปที่พื้นนะคะ และเงยหน้ากลับขึ้นมาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าเตรียมหรือชุนบีนะคะ เริ่มจากการยืนตรงก่อน แบมือทั้งสองข้างไว้ด้านหน้าระดับสายค่ะ แยกขาซ้ายออกไป ดึงหมัดขึ้นและกำหมัดที่หน้าอกนะคะ และกระแทกหมัดลงที่ด้านหน้าค่ะ ท่าต่อไปขี่ม้าชกหรือชุชุมเซนะคะ เริ่มจากการยืนชุมบีเหยียดแขนมาด้านหน้า แขนขวาทับแขนซ้าย ยกขาซ้ายออกไปด้านข้างกว้างพอประมาณและย่อตัวลงนะคะ และดึงหมัดออกเสียงเอี้ยค่ะ ท่าต่อไปตั้งการ์ดนะคะ พับชกิชุนบีนะคะ เริ่มจากการยืนชุนบีก่อน ยกแขนทั้งสองข้างไว้ที่ข้างหัวไหล่ฝั่งขวา ถอยขาขวาลงกระแทกหมัดมาด้านหน้าและออกเสียงเอี้ยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงขี่ม้าชกหรือชุชุมเซกันนะคะ อันดับแรกยืนชุนบี เหยียดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้าระดับอกนะคะ ยกขาซ้ายขึ้น ดึงหมัดเข้าที่เอว พร้อมออกเสียงเอี้ยค่ะ โดยเรานะคะจะมีคำสั่งให้ทำนะคะ คือขี่ม้าชก ชุชุมเซฮาน่า หลังจากนั้นนะคะเราจะออกเสียงเคียบว่าเอี้ยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการชกค่ะ ชกหนึ่งหมัดเริ่มจากหมัดซ้ายก่อนนะคะ สลับซ้ายและขวาจำนวนสิบครั้งค่ะ ทุกครั้งที่มีการชกจะออกเสียงเอี้ยเป็นการเคียบนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการชกสองหมัดนะคะ โดยเราจะออกเสียงที่หมัดที่สองนะคะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง สอง เอี้ย หนึ่ง สอง เอี้ย แบบนี้นะคะ ทำสิบครั้งเช่นกันค่ะ ไปนะคะ เป็นการชกสามหมัดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเราจะออกเสียงที่หมัดที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอี้ย หนึ่ง สอง สาม เอี้ย ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดสิบครั้งค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับมายืนชุมบีอีกครั้งค่ะ หรือคุมานะคะ และเชเรียต และเคียงเงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าเตะนะคะ ชุมบีค่ะ ตั้งการ์ดพากิชุมบี ฮาน่า เอียนะคะ ออกเสียงด้วยนะคะ อย่าลืม ท่าแรกนะคะ เป็นการเตะไฮคิกนะคะ เป็นการเหวี่ยงขาขึ้นมาตรงๆด้านหน้าเลยนะคะ เหวี่ยงให้สูงที่สุดค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ และทุกครั้งที่เตะต้องออกเสียงเอี้ยด้วยนะคะ เช่น เอี้ย แบบนี้นะคะ ทำสิบครั้งค่ะ หลังจากที่เตะครบ สิบ ครั้งแล้วนะคะ เราจะมีอีกหนึ่งคำสั่งใหม่คือเปลี่ยนการ์ดคีเด้ค่ะ คือการกระโดดสลับขาค่ะ และต้องออกเสียงเคียบด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ขาที่อยู่ด้านหลังนะคะ เตะไฮคิกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งเช่นกันค่ะ ไปนะคะท่าอัพชากิหรือว่า front kick นะคะ เป็นการเตะมาด้านหน้าเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่างจาก high kick แค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่า front kick นะคะ เราจะเริ่มจากการแทงเข่าก่อนนะคะสะบัดขาพับขากลับที่เดิมและวางไปที่ด้านหลังนะคะ ถ้าเตะจังหวะเดียวจะเป็นแบบนี้ค่ะ วางไว้ด้านหลังนะคะ และทุกครั้งที่เตะนะคะ อย่าลืมออกเสียงเอี้ยด้วยนะคะทุกคน เตะทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ พอเตะครบแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนการ์ดกันค่ะ เปลี่ยนการ์ดคิเด อย่าลืมออกเสียงนะคะ และใช้ขาอีกข้างหนึ่งเตะค่ะ สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ท่าต่อไปนะคะ โดเรลชากินะคะ หรือว่า round kick ค่ะ เป็นการเตะช่วงตัวนะคะ หรือหัวก็ได้ค่ะ โดยการแทงเข่าขึ้นมา บิดเข่าไปด้านข้าง และสะบัดออกมาด้านหน้านะคะ พับกลับและวางไว้ด้านหลังค่ะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการใช้ทำแต้มในการแข่งขันของเทควันโดนะคะ เตะทั้งหมด สิบ ครั้งเหมือนเดิมค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมออกเสียงด้วยนะคะ พอเตะครบแล้วก็เปลี่ยนการ์ดคิเด ออกเสียงด้วยนะคะ สำคัญมากๆเลย พอเตะครบแล้วนะคะ ให้เรากลับมายืนคุมานหรือชุมบีค่ะ ต่อไปเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น part exercise หรือออกกำลังกายค่ะ ท่าแรกกระโดดตบนะคะ ทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สองนะคะ กระโดดซ้ายขวาค่ะ เอามือจับไว้ที่เอวนะคะ กระโดดไปทางด้านข้างค่ะ ซ้ายและขวาสลับกันนะคะ สิบครั้งค่ะ เริ่มค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการวิ่งซอยเท้าต่ำอยู่กับที่ค่ะ เอามือตั้งการ์ดไว้ย่อเข่าลง และวิ่งค่ะ แบบเร็วๆนะคะ และอยู่กับที่ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการรักษา balance ค่ะ กางแขนออกด้านข้างนะคะ ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง และยืนค้างไว้ทั้งหมด สิบวิค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ วันนี้สนุกกับกีฬาเทควันโดไหมคะ วันนี้ก็ขอจบคลาสไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย